นักเรียนครับ ก็มาดูในคลิปที่2ก็จะเป็นในวันที่8กับ9นะครับพุธพฤหัส 4/1 4/2เรียนพร้อมกันอยู่แล้วนะครับก็ไม่เป็นไร นะครับมาดู โจทย์ปัญหาเรื่องการบวกจำนวนคละ ซึ่งถามว่ายากไหมไม่ยากครับจำนวนคละนักเรียนจำได้หรือไม่ว่า ถ้าจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่ เนี่ยถ้าโจทย์มันให้มาเงี้ยครูทางเงี้ยครูคิดง่ายๆเงี้ย3 เศษ 1 ส่วน 8จำไว้ครับทำจำนวนคละตรงนี้ให้เป็นอะไรก่อน เศษเกิน3 8 24บวก1เป็น25นะครับทำให้เป็นเศษเกินเท่ากับ25 ส่วน 8แค่นี้ครับทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อน นะครับทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อน แล้วที่เหลือมันจะไปได้เองนะครับโอเคนะมาดู นะครับเขาบอกว่า จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ มาดูต้องการทราบอะไร นะครับจุดประสงค์การเรียนรู้เขาต้องการทราบอะไรฮะ เมื่อกำหนดโจทย์ปัญหาการบวกจำนวนคละให้สามารถหาคำตอบพร้อมทั้ง คำว่าตระหนักอันนี้เป็นจุดประสงค์ที่ควรรู้นะครับที่เป็นจุดประสงค์ควรรู้ฮะ เอ้ยต้องรู้ฮะไม่ใช่ควรรู้นะครับต้องรู้เลยแหละ นะครับเลยต้องเอามาสอน นะครับ ต่อไปสาระสำคัญคือแก้ปัญหาโดยเริ่มต้นวิเคราะห์โจทย์ปัญหาอย่างที่ครูบอกครับแล้วก็การวางแผน ถ้านักเรียนอ่านหนังสือไม่ได้นักเรียนก็จะวิเคราะห์โจทย์ปัญหาไม่ได้แล้วมันก็จะทำให้คณิตศาสตร์นั้นคลาดเคลื่อนไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นบอกไว้เลยนะจ๊ะ มาดู นี่ครับ กิจกรรมที่1ครับเขาบอกว่าแม่เดินทางไปส่งจอยที่โรงเรียนเป็นระยะทาง10 เศษ 1 ส่วน 2 กิโลเมตร แล้วเขาบอกว่าเดินทางต่อ นั่นแสดงว่าต้องเดินเพิ่ม เดินเพิ่มเอาไปทำอะไรครับเดินเพิ่มไปเป็นบวกแน่ๆอยู่แล้ว เดินเพิ่มไปตลาดอีก5 เศษ 1 ส่วน 4 กิโลเมตร เอาละสิ แม่เดินทางเป็นระยะทางเท่าไหร่ทั้งหมดด้วยครับ ขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึงทั้งหมด คุณเน้นเลย ทั้งหมดเอาไปทำอะไรครับนักเรียนตอบครูครับก็เอาไปบวกอยู่ดีครับ มันสัมพันธ์กันเดินทางนี้ฮะเดินทางต่อไป ตลาดเดินทางต่อนั่นหมายว่าเดินเพิ่มไปอีก หลังจากครูเผือกเดินไปห้อง 4/1 เสร็จปุ๊บเป็นระยะทางเท่านี้ครูเผือกเดินต่อไปห้อง 4/3 เป็นระยะทางเท่านี้แสดงว่าครูเผือกเดินเพิ่มไปใช่ไหมใช่ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้สัมพันธ์กับสิ่งที่โจทย์ถามเลยครับทั้งหมด พวกเดินไปห้อง 4/1 และไปเดินต่อไป 4/3 อีกเป็นระยะทางทั้งหมดกี่ตารางเมตรกี่กิโลเมตร ถูกไหมครับเท่านั้นเอง วิธีการครับ นี่ สิ่งที่โจทย์ถามบอกอยู่แล้ว แม่เดินทางไประยะทางทั้งหมดกี่กิโลเมตรทั้งหมดนะฮะ ทั้งหมดนี่คือบวกแน่ๆ แม่เดินทางไปส่งจอยระยะทางเท่านี้นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ แล้วเดินต่อไปอีกตลาดอีกเท่านี้นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นี่ครับประมาณนี้ ได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วครับนี่ครับ ทีนี้มาหากัน เห็นไหมครับ A ทำไมจึงเป็น15นะครับเศษ3/4เพราะอะไรฮะ เพราะอะไรครับ เอาจำนวนนับกับจำนวนนับบวกกันอย่างนี้เลย หรือเปล่า แล้วค่อยเอานี่กับนี่มาทำอะไรกันบวกกันแต่ถามว่าส่วนมันไม่เท่ากันบวกกันได้ไหมอ่ะ กูถามคำเดียวไม่ได้ครับ ไม่ได้ทำไงฮะ10คูณ2เป็น20บวก1เป็น21ส่วน2บวก20 5 4 20บวก1เป็น21ส่วน4ทำตรงนี้ครับให้เป็นส่วน4เท่ากับ21คูณ2ฮะ เท่ากับ2 42ส่วน4บวก21เท่ากับ3 6 63ส่วน4นะครับเศษเกินอยู่หารเลย1 4ทด2ชัก3 4 5 20เห็นไหมครับ เหลือเศษ เหลือเศษ3นี่นะครับ ขออนุญาต เปลี่ยนสีให้เห็น นะครับ นี่ตัวนี้ครับเนี่ยนี่คือคำตอบ ครับ15มาแล้วครับ15นี่ครับ15เห็นไหมครับ เศษ3นี่ครับเศษ3ส่วน4นี่ครับส่วน4มาทางนี้ นี่ครับเห็นไหมครับนี่คือวิธีการคิดครับ เห็นไหม ชัดยัง ชัดเลยเห็นไหมครับนั่นหมายความว่า10กับ5บวกกันเลยได้ไหมไม่ได้นะครับ10กับ5บวกกันเลยไม่ได้ครับเพราะอะไรฮะเพราะส่วนตรงนี้มันไม่เท่ากัน นักเรียนไปบวกกันเลยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการทำก็คือ1ต้องแปลงจำนวนค่าตรงนี้ให้เป็นเศษเกิน ทั้งคู่เลยเนี่ย เมื่อแปลงเศษเกินปุ๊บดูส่วนครับส่วนเขาบอกชัดเจนเลยเห็นไหม2กับ4มันไม่เท่ากันบวกกันไม่ได้ครับบวกกันไม่ได้ก็ต้องแปลงให้ส่วนมันเท่ากัน2เป็น4บวกกันนี่เท่ากับ42ส่วน4บวก21ส่วน4เสร็จแล้วได้เท่าไหร่ไปหารครับเนี่ยครับได้63ส่วน4เอาไปตั้งหารเลยก็จะได้คำตอบ15เศษ3ส่วน4จบเนี่ยครับนี่คือวิธีการคิด นะครับไม่ใช่อยู่ๆนักเรียนไปสโลว์เอาจำนวนค่าไปบวกกันเลยเงี้ยตายครับไม่ได้ฮะ นะครับ นี่คือวิธีการคิดนะครับแต่ในนี้มันไม่มีวิธีการคิดให้เรานะครับมันเป็นวิธีการทำให้เราเฉยๆแล้วนั้นเราต้อง แยกแยะให้ออกนะครับ หมดแล้วเหรอ หมดงานจัง นักครูนะครับ มอบหมายงานเลยแล้วกันนะครับคลิป2ก็จะสั้นหน่อย นะครับไม่ถึง15นาทีไม่เป็นไร นะครับแต่ว่ามันก็ไปด้วยกันได้นะครับก็ให้นักเรียนทำหน้า18นะครับแล้วก็19นะครับ ข้อ1เนี่ยเห็นไหม ขุนขนุน ใช้เวลาทำการบ้านคณิตศาสตร์1เศษ2ส่วน5ชั่วโมง และใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะ มากกว่าวิชาคณิตศาสตร์8ส่วน20ชั่วโมงขนุนใช้ทำการบ้านศิลปะกี่ชั่วโมง เอาไปทำอะไรครับต้องวิเคราะห์ ในตู้ปลามีน้ำอยู่เศษ1ส่วน2ตู้ถ้าต้องการให้ตู้ปลามีน้ำเศษ7ส่วน8ตู้จะต้องเติมน้ำอีกเท่าไหร่เอาไปทำอะไรครับ จะต้องเติมน้ำ ต่อไปแม่ใช้เกลือป่นไปเศษ2ส่วน9ขวด ทำให้เหลือเกลือป่นเศษ1ส่วน3ขวดเดิมในเกลือป่นมี เท่าไหร่อยากรู้ว่าเดิมของเดิมมีเท่าไหร่ นักเรียนทำไงอ่ะ เอาไปทำอะไรกันบวกหรือลบ ต่อไป แคนเดินออกกำลังกายวันแรก2 เศษ9/10 กิโลเมตรซึ่งมากกว่าเดินวันที่2อยู่1 เศษ 1/5 กิโลเมตรวันที่2แคนเดินได้ระยะทางเท่าไหร่ วันแรกเดินได้เท่านี้ มากกว่าเดินวันที่2เอาไปทำอะไรกันนะครับก็ลองพิจารณาดู นะครับก็บอกได้แค่นี้ นะครับสำหรับวันนี้ก็ นะครับเอาไว้แค่นี้แล้วกัน อากาศหนาวแล้วดูแลสุขภาพตัวเอง ด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ครับวันพ่อก็อย่าลืมนะครับบอกรักพ่อด้วยแล้วกันแล้วก็อย่าลืมทำความดีกันนะจ๊ะด้วยความเป็นห่วง จากคุณครูเผือกสุดหล่อ สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีวันพ่อครับบ๊ายบายดูแลสุขภาพด้วย